สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเช่นเคยครับผมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า 20 ปี ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เมื่อวานในไลน์แอดเสียดายนะครับผมบาเลนเซียเสมอ 1-1 นะฮะผมแต่ไม่เป็นไรฮะโดนครึ่งเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยววันนี้ผมมาเอาคืนให้บวกมา 3 วันติดแล้วนะฮะวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างครับผมแล้วก็มีฟุตบอลโคปาอิตาเลียด้วยนะรอบรองชนะเลิศเลกแรก ตี 1:45 นาทีมี 3 คู่ครับ บอร์นมัธเจอไบรตัน ลีดส์เจอฟอเรสต์ แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เจอกับแอสตันวิลล่าครับ ตี 2ตรงเป็นเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลอันนี้บิ๊กแมตช์เลย แล้วก็อีก 1 คู่นะครับ ตี 2ตรงเหมือนกันยูเวนตุสเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับ และฝากไว้ด้วยครับสำหรับไลน์แอด @bomb88 นะครับ ทักมาพูดคุยกันได้นะฮะผมมาขอที่เด็ดกันได้ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
เริ่มที่คู่แรกเลยนะครับผมไปดูคู่ระหว่างบอร์นมัธกับไบรตันกันครับ เจ้าถิ่นบอร์นมัธตอนนี้เนี่ยก็ยังคงต้องลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะฮะพวกเขารั้งอยู่ที่ 16 ครับ 28 เกมชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 15 ยิง 27 เสีย 55 ประตูได้เสียติดลบ 28 มี 27 คะแนนนะครับผมคะแนนเนี่ยห่างจากโซนตกชั้นแต้มเดียวนะส่วนทางฝั่งไบรตันครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 แล้วนะฮะพื้นที่ของฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก 26 เกมครับชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ 7 ยิง 49 เสีย 34 ประตูได้เสียบวก 15 มีอยู่ 43 คะแนนนะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าไบรตันแอบดูดีกว่าพอสมควรเลยนะฮะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไร้พ่ายมา 5 นัดติดต่อกันแล้วครับชนะ 3 เสมอ 2 นะฮะล่าสุดนะครับผมก็ไบรตันเนี่ยเปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ดไป3-3 นะอันนี้ก็แอบพลิกล็อกเล็กๆเหมือนกันนะจริงๆน่าจะชนะได้นะครับส่วนฝั่งบอร์นมัธเองครับ5นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 นะฮะแต่นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มดีใช้ได้ครับเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมไปได้2-1 วันนี้ถือว่าไม่ใช่ของง่ายนะสำหรับไบรตันนะบอกเลยโดยทั้งคู่เจอกันมาแล้วนัดหนึ่งนะครับเมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะฮะก็ไม่นานนี้เองเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นไบรตันเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้1-0นะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางฝั่งไบรตันจะไม่มียาคูบโมเดอร์อดัมลาลาน่านะฮะ2ตัวนี้เจ็บนะครับขณะที่อีวานเฟอร์กูสันแล้วก็ทาริกแรมตี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอเช็คอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะฟิตพร้อมลงสนามหรือเปล่าส่วนทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธครับก็2ตัวเดิมฮะจูเนียร์สตานิสลาสแล้วก็ไรอันเฟเดริกนะครับนอกนั้นพร้อมลงสนามได้หมด11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะฮะของเจ้าถิ่นบอร์นมัธกุนซือแกรี่โอนิลจะมาในระบบ 4-4-1 ผู้รักษาประตูเป็นเนโต้เซนฮาเป็นแจ็คสตีเฟนกับมาร์กอสเซเนซี่แบ็คขวาเป็นอดัมสมิธแบ็คซ้ายเป็นเลลอยเคลลี่กลาง4ตัวครับไรอันคริสตี้โจรอตเวลเจฟเฟอร์สันเลมามาคัสทาวเนียหน้าต่ำเป็นฟิลิปบิลลิงหน้าเป้าเป็นโดมินิกโซลันเก้ส่วนทีมเยือนไบรตันครับโรเบโตเดอเชอร์บี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นเจสันสตีลเซนฮาเป็นอดัมเว็บสเตอร์กับลุยส์ดังแบ็คขวาเป็นโจเอลเวลมันแบ็คซ้ายเป็นเปอร์วิสเอสตูปินันกลางรับคู่ครับปาสกาลกรอฟกับมอเสสไซเซโด กลางรุก 3 ตัวเป็นซอลลี่มาร์ช อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ แล้วก็คารุมิโตมะ ส่วนหน้าเป้าเป็นอีวานเฟอร์กูสันนะครับ ถ้าฟิตลงสนามทันนะ ก็ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดละของไบรตันนะครับ ตอนนี้แล้วก็ถือว่าลงตัวสุดแล้ว ถ้าพูดถึง head to head ทั้ง 2 ทีมถือว่าสูสีกันนะครับผม 5 นัดหลังสุดนี่สลับกันแพ้สลับกันชนะมาโดยตลอดนะครับ เป็นในลักษณะบ้านใครบ้านมันซะส่วนใหญ่ แต่ถ้านับแค่เฉพาะ 6 นัดหลังสุดในสนามรังเหย้าของบอร์นมัธแห่งนี้ครับไบรตันบุกมาเอาชนะได้นัดเดียวเท่านั้นครับเสมอไป 1 นัด แล้วก็เป็นบอร์นมัธเอาชนะไปได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียว ก็ยังต้องคงดิ้นรนหนีการตกชั้นต่อไปนะบอร์นมัธนะครับผมแล้วก็ผลงานในบ้านเนี่ยจะว่าไปก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะฮะฤดูกาลนี้เล่นไป 14 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 5 นะครับก็เกินครึ่งพวกเขาไม่แพ้นะ ถ้านับตาม percentage นะครับแต่ต้องยอมรับว่าช่วงนี้นี่ไบรตันฟอร์มดีเหลือเกินครับถ้านับแค่เฉพาะปีปฏิทิน 2023 เนี่ยนะเล่นมาแล้ว 10 เกมแพ้แค่นัดเดียวครับชนะ 5 เสมอ 4 ถือว่าโอเคเลยนะแล้วยิ่งไปกว่านั้น 6 เกมเยือนหลังสุดของไบรตันพวกเขายังไม่แพ้ใครอีกด้วยนะครับชนะ 3 เสมอ 3 ซึ่งก็ถือว่าผลงานของโรเบโตเดอเชบี้เนี่ยก็มาทดแทนแกรมพอตเตอร์ได้ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะในขณะที่พอตเตอร์เองเนี่ยโดนเชลซีเฉดหัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าใครตามข่าวกันนะครับแหมน่าสงสารจริงๆเป็นผมผมไม่ย้ายไปเชลซีนะผมคุมไบรตันต่อเอาให้ได้ไปฟุตบอลยุโรปก่อนแล้วค่อยย้ายดีกว่าอัตราต่อรองคู่นี้ครับไบรตันบุกมาต่อ1ลูกนะอันนี้ราคากลางที่ผมมองว่าน่าสนใจสุดซึ่งอย่างที่บอกว่าน่าสนใจสุดเนี่ยผมไม่ได้ชอบไบรตันนะฮะแต่ผมชอบบอร์นมัธครับคือพวกเขาเนี่ยอาจจะมีเกมและมีผลงานโดยรวมตลอดทั้งฤดูกาลที่ไม่ค่อยน่าพิสมัยสักเท่าไหร่ต้องมาต่อสู้หนีตกชั้นนะครับแต่ถ้าพูดถึงเกมในบ้านนะครับ2นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดนะชนะฟูลแลมแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับผมก็เฮ้ยมันใช้ได้นี่หว่ามีแพ้นัดเดียวครับคือแพ้แมนซิตี้ซึ่งอันนี้รู้กันอยู่ทีมเอเลี่ยนเราไม่นับนะครับมีเสมอนิวคาสเซิลด้วยนะเกมในบ้านช่วงหลังถือว่าเหนียวเอาเรื่องเหมือนกันครับผมว่าไบรตันช่วงนี้แอบ drop ไปนะแล้วก็ไม่ได้ดุดันเหมือนช่วงก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับผมการบุกไปเยือนบอร์นมัธผมว่าไม่ง่ายฮะเต็มที่ดีที่สุดที่พวกเขาจะทำได้ผมมองว่าก็คือยิงเฉือนชนะ 1-0 ครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าให้เชียร์ผมขอเลือกเชียร์ทีมรองอย่างบอร์นมัธดีกว่านะฮะในราคารอง 1 ลูกนะเพราะว่าถ้าเกิดมันจับพลัดจับผลูเสมอขึ้นมาอย่างน้อยนี่ก็ยังบวกกรุบกริบนะครับผมคู่นี้ผมขออยู่รองบอร์นมัธเจ้าบ้านในราคา1ลูกย้ำนะฮะว่าราคา1ลูกเท่านั้นนะครับถัดมาไปที่เอเลนโรดกันบ้างครับลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทั้งฝั่งเจ้าถิ่นลีดส์ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 นะครับผม 28 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 14 ยิง 36 เสีย 48 ประตูได้เสียติดลบ 12 มี 26 คะแนนนะครับขณะที่ฟอเรสต์อยู่อันดับ 15 ครับ 28 เกมชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 13 ยิง 23 เสีย 50 นะฮะประตูได้เสียติดลบ 27 ครับมีอยู่ 27 คะแนนต้องบอกก่อนนะพรีเมียร์ลีกช่วงนี้นี่อันดับ 12 ลงมาจนถึงอันดับบ๊วยนี่พร้อมที่จะขยับขึ้นขยับลงได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าแต้มห่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองผลงาน 5 นัดหลังสุดครับก็ต้องบอกว่า พอๆกันฮะคือที่พอๆกันคือมันแย่พอๆกันนะครับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ5นัดหลังสุดนี่แพ้ไป3ครับชนะ1เสมอ1นะฮะล่าสุดบุกไปโดนอาร์เซนอลกดเละเทะฮะ1-4ส่วนทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ5นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยอันนี้หนักกว่านะครับเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป3โดยนัดหลังสุดพวกเขาเปิดบ้านทำได้เพียงเสมอวูลแฮมตันไป1-1นะครับช่วงต้นฤดูกาลเจอกันแล้วนัดหนึ่งครับเป็นฟอเรสต์ที่เปิดบ้านเอาชนะลีดส์ไปได้ก่อนนะฮะ1-0ส่วนสภาพความพร้อมทั้งคู่วันนี้ครับต้องบอกว่าตัวเจ็บเยอะมากๆครับผมทั้งคู่เลยนะอ่ะลีดส์ก่อนเลยครับอดัมฟอร์ชอไทเลอร์อดัมสจวตดัลลัสครับวินเฟรดจินอนโตแล้วก็แม็กซิมิเลียนวูเบอร์ที่กล่าวมาเจ็บหมดเลยนะครับนี่ขาดสจวตดัลลัสไปนี่ผมบอกเลยยวบเหมือนกันนะกองหลังเนี่ยส่วนทางฝั่งฟอเรสต์ครับไรอันยาเตสวิลลี่โบลี่ดีนแฮนเดอร์สันจูเลียนเบียนโคเน่โอมาริชาร์ดคริสวูดสกอตแมคเคนนานอกจากนี้ครับแซคโอริเย่กับกุสตาโวสกาปายังต้องรอเช็คฟิตอีกนะฮะเฉพาะตัวเจ็บอย่างเดียวนี่สร้างทีมใหม่ได้อีกทีมนึงนะสองฝั่งรวมกันเนี่ย นะมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงดีกว่าครับลีดส์ยูไนเต็ดของฮาวิกาเซียวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นเอเมซีเย่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเลียมคูเปอร์กับปาสกาลสตรูอิกแบ็คขวาเป็นลุคไอลิงแบ็คซ้ายเป็นจูเนียร์ฟีโป้กลาง 3 ตัวครับรามุสคริสเตนเซนมาร์คโรชาเวสตันแมคคินนี่กองหน้า 3 ตัวจะเป็นจอร์จินิโอรุตเตอร์โรดิโกแล้วก็หลุยส์ซินิสเตรานะครับส่วนทีมเยือนฟอเรสครับสตีฟคูเปอร์วันนี้มาในระบบ 4-3-2-1 เหมือนเคยฮะผู้รักษาประตูจะเป็นเคเลอร์นาวาสนะครับถอยมาเรียบร้อยละเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นฟิลิปเป้กับมูซาเนียกาเต้แบ็คขวาเป็นเนโกวิลเลียมแบ็คซ้ายเป็นเลนันโรดี้กลาง 3 ตัวเป็นออเรลมังกาล่าเรโมฟรูเลอร์แล้วก็ชิกุกุยาเต้หน้าต่ำคู่ครับเอมานูเอลเดนิสกับเบรนแนนจอห์นสันหน้าเป้าใช้เป็นมอร์แกนกิฟส์ไวท์ซึ่งถ้าไม่นับนัดล่าสุดที่ฟอเรสต์ชนะ 1-0 เนี่ยนะครับผมย้อนกลับไปทั้งคู่จะเจอกันในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็เป็นทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ทำได้ดีกว่านะครับผมในช่วง 5-6 เกมหลังสุดก่อนจะขึ้นมาพรีเมียร์ลีกด้วยกันทั้งคู่นะฮะฟอเรสต์ไม่แพ้ลีดส์เลยครับผมชนะ 2 แล้วก็เสมอไป 4 นะฮะ head to head ดีกว่านะแต่ทางฝั่งลีดส์เองครับมีผลงานในเกมกลางสัปดาห์ไม่ดีเท่าไหร่ครับ10 เกมหลังสุดที่พวกเขาเล่นในวันอังคารกับพฤหัสนะฮะเสมอ 4 แพ้ 6 ครับเอาง่ายๆคือไม่ชนะเลยนะแล้วก็มักจะแพ้ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาบ่อยอีกด้วยนะครับขณะที่ Forest เองเนี่ยแหมช่วงหลังก็แอบมีแบบว่ามีหือมีอือเหมือนกันนะไม่ได้ว่าใครจะกินง่ายเหมือนกันโดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับผมแต่ถึงที่สุดนั่นคือเกมในบ้านครับถ้าดูแค่เฉพาะเกมเยือนอย่างเดียวพวกเขาแพ้มา4นัดรวดติดต่อกันแล้วนะฮะแล้วก็ยิงประตูได้เป็นแค่นัดเดียวเท่านั้นซึ่งผมไปดู detail เกมแล้วเนี่ยก็ มันทรงมันไม่ได้อะมันไม่ไหวเลยนะเล่นเหมือนคนละทีมกับที่เล่นในบ้านเลยบางทีเจอทีมที่ไม่น่าจะแพ้อะไรเยอะแยะมากมายอย่างเวสต์แฮมเงี้ยแพ้ไป0-4นะฮะช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาเอาเป็นว่า7นัดหลังสุดนะครับพวกเขายังไม่ชนะใครเลยดีกว่าทั้งเหย้าทั้งเยือนครับแพ้ไป4เสมอไป3นะฮะผลงานถือว่าค่อนข้างจะเป็นขาลงนะคือลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยยังมีชนะมีเสมอแซมมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับผมและเกมที่พวกเขาแพ้ผมไปดูแล้วเนี่ย3นัดหลังสุดที่แพ้นะแพ้อาร์เซนอลเกมเยือนแพ้เชลซีเกมเยือนแพ้ฟูลแลมเกมเยือนอย่างเงี้ย ผมว่ามันพอรับได้อยู่นะมันเป็นเกมที่มันไม่ง่ายนะครับผมคือทั้งคู่ก็ไม่ได้ว่าดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่พอฟอเรสต์มาเล่นเกมเยือนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นทีมเนี่ยประสิทธิภาพผมให้ drop ไปสัก 30% ละลีดส์ยูไนเต็ดเองเกมรับอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากมายครับแต่ที่แน่ๆดีกว่าฟอเรสต์แน่นอนถ้าดูตามสถิติครับและเกมรุกของลีดส์เนี่ยดูแล้วยังพอจะไว้เนื้อเชื่อใจได้บ้างด้วยนะฮะคู่นี้อัตราต่อรองครับผมแนวต้านเปิดมาลีดส์ต่อครึ่งลูกด้วยนะฮะครึ่งขาวด้วยนะเสียน้ำด้วยนะผมว่าราคานี้เนี่ยทางสถาบันที่ถูกกฎหมายที่อังกฤษคงมองว่าลีดชนะค่อนข้างสูงแหละนะผมก็ตามทรงไปแล้วกันนะครับคู่นี้อยู่ต่อลีดนะฮะราคาครึ่งลูกนะครับผมว่าน่าจะเฉือนได้อยู่ครับ คราวนี้เราไปกันที่ King Power Stadium กันบ้างดีกว่าครับ Leicester City เปิดบ้านเจอกับ Aston Villa นะฮะฝั่งเจ้าถิ่นตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีเลยนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็ปลดเบรนแดน โรเจอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม28 เกมชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 17 ยิง 39 เสีย 49 ประตูได้เสียติดลบ 10 มี 25 คะแนนนะครับแต่ว่าคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยแค่แต้มเดียวนะสบายๆครับยังดิ้นรนได้อยู่ส่วนทางฝั่งวิลล่าตอนนี้ลอยตัวนะครับผมมี 41 แต้มอยู่อันดับที่ 9 นะครับ28 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 11 ยิง 37 เสีย 39 ประตูได้เสียติดลบ 2 นะครับผมซึ่งถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยพวกเขามีโอกาสไปฟุตบอลยุโรปอยู่นะคะแนนห่างจากไบรตันทีมอันดับ 6 เพียง 2 แต้มเท่านั้นนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดก็ต้องบอกว่าวิลล่าดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะเลสเตอร์เนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะฮะใน 5 นัดหลังสุดแถมแพ้ไปถึง 4 เกมครับมีเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนัดเดียวเท่านั้นล่าสุดเนี่ยเจอพาเลซอุตส่าห์ขึ้นนำก่อนแท้ๆก็โดนแซงจนได้นะครับผมเสียประตูง่ายครับเกมรับค่อนข้างจะหลวมนะขณะที่วิลล่าเอง 5 เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะถึง 4 เกมและเสมอแค่นัดเดียวเท่านั้นล่าสุดฟอร์มสดมากๆบุกไปชนะเชลซีได้2-0นะครับโอ้ไม่ธรรมดานะลูกทีมของอุไนเอเมรี่แต่ช่วงต้นฤดูกาลเป็นเลสเตอร์ครับที่บุกไปเอาชนะวิลล่ามาได้ก่อนนะครับผม4-2 เดี๋ยวต้องมาดูนะฮะว่าวิลล่าจะเอาคืนหรือเปล่าส่วนสภาพความพร้อมของทั้งคู่ครับวันนี้ทางฝั่งเลสเตอร์เจ้าบ้านจะไม่มีเจมส์จัสตินยูริเทเลมองแน่ๆละ2ตัวนี้เจ็บชัวร์ๆนะครับส่วน3นักเตะอย่างจอห์นนี่อีแวนเดนิสแพรตแล้วก็ไรอันเบอร์ทรานจะต้องรอเช็คฟิตครับผมแอสตันวิลล่าทีมเยือนครับเจสเตียแมตตี้แคชแล้วก็ฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับ3ตัวเดิมเจ็บเช่นเคยนะฮะวันนี้11ผู้เล่นตัวจริงครับของทั้งคู่ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นแดเนียล อีเวอร์เซนเซนเตอร์เป็นแฮร์รี่ซุตตากับวูดแฟร์แบ็คขวาริคาโดเปเรราแบ็คซ้ายทิโมธีคาสตาเย่กลางรับครับเป็นวิลเฟรดเอ็นดีดีกับกินันดูบูรี่ฮอลกลางลุก 3 ตัวเป็นเตเต้ เจมแมดิสัน แล้วก็ฮาวิบาน หน้าเป้าจะใช้เป็นเคเลชีอีเฮนาโชนะครับ ส่วนทีมเยือนวิลล่า อูนาเอเมรี่จะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นเอมิลิโน มาติเนสเซนาเป็นไทโรนมิงกับเอสรีกอนซาแบ็คขวาเป็นแอชลีย์ยัง แบ็คซ้ายเป็นอเล็กซ์โบเรโนกลาง 4 ตัวครับ เป็นจอห์นแม็กกิน บูบาก้ากามาร่า ดักลาส ลุยส์ แล้วก็ยาคอบแรมซี่ คู่หน้าจะใช้เป็นเอมิลิโน บูเอนเดียเล่นร่วมกับโอลิวัตกิน ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเข้าขั้นวิกฤตเลยนะครับผม 7 นัดหลังสุดนะฮะในพรีเมียร์ลีกครับ ต้องบอกว่าในทุกรายการดีกว่าขออภัยฮะ พวกเขาแพ้ 6 เสมอ 1 นะครับ ไม่ชนะใครเลย แถมเสียประตูในพรีเมียร์ลีกมา 13 เกมติดต่อกันแล้วนะครับ ซึ่งยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ ประวัติศาสตร์ของสโมสรเคยบันทึกมาเลยนะฮะในการเล่นเกมลีกครับ มันแย่ขนาดนั้นเลยนะ แล้วนัดนี้ดันต้องมาเจอวิลล่าที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยนะครับ ล่าสุดนี่ก็เพิ่งจะกดเชลซีไปนะฮะทำให้เกรแฮมพอตเตอร์เด้งเลย วันนี้เจอเลสเตอร์นี่เลสเตอร์เลยชิงไล่เบรนแดนโรเจอร์ออกก่อนเลยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวกลัวว่าแพ้นะ ไม่รู้ว่าปลดเอาเคสหรือเปล่า 3 เกมเยือนของวิลล่าหลังสุดพวกเขาไม่แพ้นะครับผมชนะ 2 เสมอ 1 นะฮะโอ้ฟอร์มดีมากเลยวิลล่าช่วงนี้ ซึ่งผมบอกเลยนะว่า key man สำคัญคนหนึ่งนะครับที่ปิดทองหลังพระเลยคือเอมิลิโนมาติเนสครับโกทีมชาติอาร์เจนตินาโกแชมป์โลกเนี่ยแหละ เล่นโคตรดีเลยนะฮะ บางครั้งไม่เสียประตูทำให้โมเมนตัมของเกมเนี่ยมันยังอยู่กับทีมครับ ถึงแม้ว่าสถิติ head to head ครับในการที่วิลล่าบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้จะไม่ดีเท่าไหร่นะ 13 เกมที่บุกไปเยือนเลสเตอร์ เฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาชนะเลสเตอร์ได้เป็นแค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอไป 5 แล้วแพ้ไป 6 นะครับ แต่ถ้าอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันก็ต้องบอกว่าวิลล่าดูดีกว่าพอสมควรครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยสู้ได้นะ ถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้ แต่เกมรับจะมีปัญหาครับ เกมรับมีปัญหาไม่เท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่เกมรุกพวกเขาเนี่ยค่อนข้างบอดครับแล้วทำประตูยากซะเหลือเกินนะฮะยิงใครไม่ค่อยได้ อันนี้คือ point สำคัญครับที่ผมมองว่าเป็นความแตกต่างนะฮะระหว่างวิลล่าและเลสเตอร์ในวันนี้ครับอัตราต่อรองคู่นี้นะฮะเลสเตอร์ต่อเสมอนะครับผมมองว่าอยู่วิลล่าน่าจะสบายใจกว่านะเชื่อว่าเต็มที่น่าจะแค่เสมอครับคงไม่น่าถึงขั้นแพ้นะฮะฟอร์มดีขนาดนี้ถ้ามาแพ้เลสเตอร์ผมว่ามันก็แปลกๆอยู่นะคู่นี้ผมให้อยู่ทีมเยือนวิลล่าแล้วกันนะครับอยู่ราคาเสมอกินเต็มไปเลยครับคู่นี้ครับ คู่ถัดมาครับผมไม่พูดไม่ได้ครับเตะตี 2ตรงอันนี้บิ๊กแมตช์เลยคืนนี้นะครับผมจะนอนดึกเพราะคู่นี้แหละเชลซีเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมโดยทั้ง 2 ทีมครับตอนนี้นะฮะถ้าพูดถึงอันดับลิเวอร์พูลดูดีกว่าเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยเท่านั้นครับตอนนี้ 27 เกมชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 9 ยิง 48 เสีย 33 ประตูได้เสียบวกอยู่ 15 ลูกมี 42 คะแนนอยู่อันดับ 8 ครับยังมีลุ้นไปฟุตบอลยุโรปอยู่นะฮะอย่างน้อยถ้วยเล็กนะฮะอาจจะแซงไบรตันได้ห่างแค่แต้มเดียวขณะที่เชลซีครับผมอยู่อันดับที่ 11 28 เกมชนะ 10 เสมอ 8 แพ้ 10 ยิง 29 เสีย 30 ประตูได้เสียติดลบ 1 มีอยู่ 38 คะแนนนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะลุ้นยากแล้วล่ะ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่าเชลซีเนี่ยว่าดูแย่แล้วแต่ก็ยังดูดีกว่าลิเวอร์พูลนะ พวกเขาแพ้แค่นัดเดียวครับ คือนัดที่แพ้วิลล่าล่าสุดนั่นแหละ0-2 ก่อนหน้านั้นอีก 4 นัดเนี่ยพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 นะครับ มันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนเชลซีจะกลับมาแล้วอ่ะ นะแล้วนัดล่าสุดก็ดันไปโดนวิลล่าเบรกเฉยเลย แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยครับ3นัดหลังสุดแพ้รวดครับเพิ่งจะโดนแมนซิกดมา1-4 ย้อนกลับไปแพ้มาดริดใน UCL 0-1 ย้อนกลับไปอีกอันนี้หนักเลยครับผมบุกไปแพ้บอร์นมัธนะฮะทีมท้ายๆตาราง0-1 นะครับผมคือนับตั้งแต่ที่พวกเขาถล่มแมนยูไป 7-0 เนี่ยก็แพ้ต่อเนื่องมา 3 เกมติดเลยนะครับทั้งคู่เจอกันเมื่อช่วงต้นฤดูกาลครับผมจบลงด้วยการเสมอกันไป0-0 ที่แอนฟิลด์นะฮะและถ้าย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อนครับก็เจอกันใน FA ครับรอบชิงนะก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะในการดวลจุดโทษไปได้นะครับผมส่วนสภาพความพร้อมทั้งคู่ในวันนี้ครับตัวเจ็บเยอะพอสมควรกันทั้งคู่ครับเชลซีจะไม่มีอาร์มันโดโบรคาเตโกซิวาเซซ่าสปิเกตาเอดวาร์เมนดี้แล้วก็ปีแอร์บริกโอบาเมยังนะครับที่บาดเจ็บนะหลังยุบเหมือนกันนะไม่มีเตโกซิวาส่วนในรายของเวสลีย์โฟฟาน่ากับราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตนะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลครับเดโกอาคันทาร่าคาวินรัมซี่สเตฟานบาเซติตแล้วก็นาบีเกอิต้า4ตัวเดิมครับที่ยังเจ็บอยู่แต่นั่นไม่เท่ากับลุยดีแอสนะฮะที่เจ็บอยู่ด้วยเช่นกันแต่นัดนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเริ่มกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้วเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันครับว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าวันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่นะครับลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปฮะจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์เซนฮาเป็นเฟอร์กิลฟันได้กับอิบราฮิมาโกนาเต้แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายเป็นคอนสแตนตินอสซิมิคาสกลาง 3 ตัวเป็นเจมส์มินเนอร์ฟาบินโยแล้วก็จอร์ดันเฮนเดอร์สันหน้า 3 ตัวครับโมเมดซาร่าโรเบโตเฟอร์มิโนแล้วก็ดาวินนูนเยสนะฮะวันนี้คาดว่าน่าจะ drop กักโปนะส่วนเชลซีครับวันนี้ไม่มีเกรแฮมพอตเตอร์แล้วนะครับจะมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นเกป้าอาริซาบาลากา3เซน5เป็นเวสลีย์โฟฟาน่าคาริดูคูลิบารีแล้วก็เบอร์นัวบาดิเชเล่ครับกลาง 5 ตัววิงแบ็กขวาเป็นรีซเจมส์วิงแบ็กซ้ายเป็นเบนชีเวล3ตัวกลางเป็นมาโตโควาซิชเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็เอ็นโกโลกองเต้นะครับกลับมาลงสนามได้แล้วนะคู่หน้าเป็นไคฮาแวร์ตกับจาเฟลิกซ์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันที่อาจจะเปื่อยสักนิดนึงนะเพราะว่าปกติถ้าทั้ง2ทีมนี้เจอกันเมื่อไหร่นั่นคือหมายความว่าต้องมีผลนะครับกับการที่ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันทีเพราะส่วนใหญ่2ทีมนี้ต้องไต่อยู่ top 4ครับแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยไม่น่าทันละดูจากแต้มผมว่ายากละ say goodbye ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับลิเวอร์พูลยังมีโอกาสที่จะลุ้นไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่นะก็คือถ้วยเล็กสุดเชลซีเองก็ถือว่ามีลุ้นนะถ้าว่าตามหลักบัญญัติไตรยางแล้วเนี่ยมันก็พอมีโอกาสอยู่แล้วฟอร์มเชลซีก็ดีกว่าแถมได้เล่นในบ้านด้วยนัดนี้อาจจะต้องเน้นสักหน่อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าฟอร์มพวกเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคือล่าสุดดันไปแพ้วิลล่านะไม่รู้ว่าโมเมนตัมจะตีกลับหรือเปล่าทั้งๆที่ได้เอ็นโกโลกองเต้กลับลงสนามแล้วแท้ๆนะผมก็นึกว่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้คือนึกว่าจะดีต่อเนื่องมาตั้งแต่ก่อนพักเบรกทีมชาติเอาอย่างนี้ดีกว่าคือนับตั้งแต่ เข้าปีปฏิทิน 2023 เป็นต้นมานะครับผมเกมเหย้าของเชลซีไม่ดีนะฮะผมเล่นไปแล้ว 7 เกมนะชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับทีมระดับเชลซีเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยผลงานแบบนี้ผมมองว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะครับแต่ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็แย่เหมือนกันครับ 13 เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดชนะแค่ 3 นัดเท่านั้นอีก 10 นัดที่เหลือนี่เสมอไป 6 แล้วก็แพ้ไป 4 นะฮะถือว่าผิดฟอร์มมากๆสำหรับฤดูกาลนี้อาจจะเป็นเพราะว่านักเตะหลายๆคนเริ่มจะหมด passion ไปแล้วผมมองอย่างนั้นเลยเล่นไม่ได้ดุดันเหมือนเมื่อ 1-2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับแล้วที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือเกมเยือนครับผมลิเวอร์พูลแพ้ไป 8 เกมแล้วนะฤดูกาลนี้ชนะ 3 แล้วก็เสมอ 3 เท่านั้นนะครับถ้าพูดถึงเกมเยือนอย่างเดียวเนี่ยลิเวอร์พูลเล่น 14 นัดเก็บได้ 12 แต้มครับยิง 14 เสีย 24 นะฮะนี่คือเสียประตูเฉลี่ยนัดละประมาณเกือบๆ 2 ลูกนะเวลาไปเล่นเกมเยือนครับตรงเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆถ้าเล่นในบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าพอเชียร์ลิเวอร์พูลได้อยู่นะเพราะผมก็เป็นเด็กหงเหมือนกันแต่ว่านัดนี้ต้องบุกมาเยือนเชลซีนะครับผมที่ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดนัดก่อนมันเป็นแค่ภาพลวงตาแหละที่แพ้วิลล่าเนี่ยถ้าฟอร์มเขากลับมาได้เหมือนช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลเอาไม่อยู่นะครับผมอาจจะง่ายกว่าเจอกับแมนซิตี้แหละแต่ผมว่าก็ยังเป็นรองอยู่ดีนะคู่นี้ราคาเปิดมาเสมอเชลซีเนี่ยผมมองว่าเชลซีน่าลงทุนกว่านะครับเสมอไม่เสียหายและผมก็มองว่าเชลซีโอกาสแพ้ค่อนข้างยากครับดูแล้วมีโอกาสชนะมากกว่าแน่ๆนะฮะคู่นี้ผมให้อยู่ต่อเชลซีแล้วกันนะเด็กหงแต่ให้อยู่ต่อเชลซีอันนี้อ่านแบบเป็นกลางเลยครับอยู่ราคาเสมอนะครับและคู่สุดท้ายในคลิปนี้นะครับตี2ตรงเหมือนกันเราข้ามไปที่อิตาลีดีกว่าแต่ไม่ใช่เป็นฟุตบอลลีกครับเป็นศึกโคปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศนะฮะเลกแรกครับนะรอบนี้จะเตะกันทั้งหมด2เลกนะฮะยูเวนตุสเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งผู้ชนะในรอบนี้จะผ่านเข้าไปรอบชิงชนะเลิศนะครับรอเจอ2ทีมระหว่างเครโมเนเซ่แล้วก็ฟิออเรนติน่าครับก็รอบก่อนเนี่ยยูเว่เนี่ยเพิ่งจะเอาชนะลาซิโอมาได้นะครับขณะที่อินเตอร์มิลานเนี่ยเพิ่งจะผ่านอตาลันตามาส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับผมเป็นฝั่งยูเว่ที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับพวกเขาชนะมา 5 นัดรวดติดต่อกันในทุกรายการนะครับผมถึงแม้ว่าจะ ชนะแบบเฉือนๆแต่ก็ชนะมาโดยตลอดนะซึ่งต่างจากอินเตอร์ครับผม 5 นัดหลังสุดชนะแค่นัดเดียวแต่ที่น่ากลัวคือไอ้4นัดหลังสุดพวกเขาแพ้ไป3นะฮะเสมอ1โดย2นัดหลังสุดแพ้รวดครับขนาดเล่นในบ้านยังแพ้ฟิออร์แล้วก็ยูเว่นะฮะในฟุตบอลลีกนะสกอร์เดียวกันเลยคือ0-1นะครับคู่นี้เจอกันเนี่ยในช่วง 2-3 นัดหลังยูเว่ดีกว่าครับชนะไป2แล้วก็เสมอไป1นัดนะครับและสภาพความพร้อมยูเว่วันนี้ผมมองว่าสมบูรณ์นะเพราะว่าตัวที่เจ็บอย่างเลโอนาร์โดโบนุชชีกับพอล ป็อกบาเนี่ยไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะฮะในช่วงหลายนัดที่ผ่านมาเฟเดริโก เคียซ่าเองเนี่ยการขาดหายไปเหมือนจะกระทบแต่ก็ไปไปมาเนี่ยทางฝั่งของดูซานบาลาโฮวิชก็ทดแทนได้ดีครับรวมถึงมอยซี่คีนด้วยนะครับก็ไม่น่ามีผลอะไรครับอินเตอร์เองเนี่ยจะไม่มีมิลานสกีเนียนะครับผมเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักแล้วก็ฮาคานชาโนกลูที่ยังต้องรอเช็คฟิตนะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกครั้งหนึ่งวันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่นะยูเว่ครับมัสซิมิลิโน อเลกรีครับจะมาในระบบ 3-5-1-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นวอชเชสเชสนี่เซนเตอร์ฮาล์ฟ3ตัวเป็นเฟเดริโก กัตติ เบรเมอร์ แล้วก็ดานิโล กองกลาง 5 ตัวครับ วิงแบ็กขวาเป็นมาเตเดเชโย วิงแบ็กซ้ายเป็นฟิลิปคอสติช กลาง 3 ตัวเป็นอาเดรียน ราบิออต มาเนลโลคาเตลลี่ แล้วก็ฟาบิโอ มิเรตติ หน้าต่ำเป็นอังเคล ดิมาเรีย หน้าเป้าเป็นดูซานวลาโฮวิชนะครับ ส่วนอินเตอร์ทีมเยือนครับ 3-5-2 นะฮะ ผมกุนซือซิโมเน่ อิซากิผู้รักษาประตูจะเป็นอันเดรโอนาน่า3เซนนะฮะเป็นมาเตโอดาเมียน ฟรานเชสโก อาเซบี แล้วก็อเลสซานโดร บัสโตนีกองกลาง 5 ตัวครับ วิงแบ็กขวาเป็นเดนเซล ดุมฟรี ฝั่งซ้ายเป็นโรบินโกเซน 3 ตัวกลางเป็นนิโคโล บาเรล่า มาเซโล โบรโซวิช แล้วก็เฮนริก มาคาตยาน คู่หน้าเป็นเอดินเชโกกับลาตูโร มาติเนสนะครับ คู่นี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบผลงานจริงๆ ยูเว่ดูดีกว่าชัดเจนนะฮะ อินเตอร์มิลานนี่ตื้อๆนะครับ 3 เกมหลังสุดนี่ทำประตูไม่ได้เลยสักลูกเดียว ยูเว่วันนี้มีโอกาสมาล้างแค้นนะครับ เพราะว่าในรายการนี้เมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยเป็นทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยเอาชนะยูเว่ไปได้นะแถมนัดก่อนนะครับผมในลีกเนี่ยที่พวกเขาเฉือนเอาชนะเวโรนาไป 1-0 เนี่ยหลายตัวไม่ได้ลงนะครับ พวกเขาเก็บตัวเยอะมากๆนะ คือตัวหลักๆมาลงเอาช่วงประมาณ 15-20 นาทีสุดท้ายเลย เหมือนตั้งใจเก็บตัวเพื่อมาชนกับอินเตอร์มิลานโดยเฉพาะครับ ขณะที่อินเตอร์มิลานนัดก่อนที่แพ้ฟิออนี่จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ แต่ก็ยังแพ้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับมีผลต่อสภาพความฟิตของนักเตะในวันนี้ชัวร์ๆนะฮะ ผลงานช่วงหลังอินเตอร์ก็ไม่ค่อยดีซะด้วยนะครับ โดยเฉพาะเกมรุกนี่โอ้โหทำประตูยากเหลือเกินอย่างที่บอกไปว่า 3 นัดหลังสุด ยิงคู่แข่งไม่ได้เลย วันนี้การบุกมาเยือนยูเวนตุสครับยูเว่คงต้องเน้นเป็นพิเศษฮะอย่างน้อยนัดนี้ต้องเอาชนะให้ได้ก่อนนะครับผมนัดต่อไปที่ต้องบุกไปที่จูเซปเป้เมียซ่าเนี่ยจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะถ้านัดนี้เกิดไม่ชนะนัดหน้าอาจจะเล่นยากสักหน่อย ทางฝั่งอินเตอร์มิลานเองเกมเยือนก็ไม่ได้ดีอะไรด้วยนะฮะ4นัดเกมเยือนหลังสุดพวกเขายิงได้แค่1ลูกครับและไม่ชนะใครด้วยเสมอ2แพ้2นะครับดูแล้วอินเตอร์ไม่น่ารอดนะครับผมอาจจะมาสู้ได้ดีครับแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยยูเว่จะชนะแน่ๆนะครับผม1ลูกผมว่าทำได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าอัตราต่อรองเปิดมาเบาๆนะฮะปอปอนะครับผมแถมอยู่ต่อกินเต็มด้วยคู่นี้หวานเจี๊ยบเลยนะฮะก็เอาเป็นว่าผมอ่านว่ายูเว่ชนะอินเตอร์แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ลงทุนฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสไปนะครับในราคาปอปอฮะเช่นเคยครับช่วงท้ายคลิปมาสรุปทัศนะของผมดีกว่านะวันอังคารนี้นะครับผมดูซิว่าตรงใจใครบ้างหรือเปล่านะครับคู่แรกผมให้อยู่รองบอร์นมัธราคา1ลูกครับคู่ที่2อยู่ต่อลีดส์ราคาครึ่งลูกคู่ที่3ครับอยู่ฝั่งวิลล่าทีมเยือนราคาเสมอคู่ที่4ครับอยู่ต่อเชลซีราคาเสมอคู่ที่5ครับอยู่ต่อยูเว่ราคาปอปอนะครับผมอ่ะ5คู่ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะตามมาดูตัวที่ผมมั่นใจที่สุดก็ตามมาได้ที่ไลน์แอดบอม88นะกันนะครับแล้วก็วันนี้ครับใครมีความเห็นยังไงกันบ้างนะฮะลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทัศนะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าแม่นกันบ้างหรือเปล่านะครับวันนี้ฝากไว้เป็นเท่านี้ครับเจอใหม่วันพุธครับผม